มันเสียงจะหน่วงๆหน่อยๆมันเล่นยาก ไอ้ห่ามันเถอะ สัญญาณดี อีกสองนาทีนะครับ นาทีหนึ่ง
อ๋อนาทีหนึ่งมันก็จะยังไม่
ไม่คือ นาทีหนึ่งคือมันถึงแปดโมงไงไอ้เก้าโมงแต่พอเก้าโมงก็กดก็รออีกนาทีหนึ่ง แล้วดูสัญญาณเม็ดเนี่ย สตาร์ทเมื่อไหร่ก็กดเมื่อนั้นนะครับ สามทุ่ม ซี ซี เนี่ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโซยุทธเอ้ย โซพล เอ้ย Zoultier เอ้ย ถูกแล้ว ผมต้น Zoultier เรามาพบกันเป็นประจำนะครับ ถ้าหากช่อง Zoultier เราน่าสนใจ โปรดช่วยกดติดตามใน YouTube และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆของเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ให้ด้วยนะครับ แต่ยังไงเพื่อนๆก็ <coughs> อย่าลืมนะผมภาพใน YouTube ผมว่าสวยงามกว่าใน Facebook นะคมชัดกว่า ลองเพื่อนลองเปิดดูได้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ของการทำพลอยสำเร็จ อุปกรณ์การทำพลอยสำเร็จเนี่ย ในการค้าพลอยสำเร็จจะมีไม่ไม่เยอะมากนะครับ จะน้อยกว่าก้อน แต่เพื่อนๆอลองดูบรรยากาศใน อันนี้คือบรรยากาศในตลาดพลอย Chanthaburi เรานะครับ ตลาดพลอยเราอ่ะก็จะมีแขก มีคนจีน มีต่างชาติมานั่งซื้อขายพลอยคนที่มาขายพลอยเนี่ยเขาจะเรียกว่าโบรกเกอร์ คือคนไทย เดินมาอาจจะพกพลอยจากโรงงาน เอามาขาย ให้พ่อค้า ที่เขามาซื้อขายพลอยเขาต่อรองราคากัน เห็นไหมฮะหลักการซื้อขายพลอยที่สำคัญคือเครื่องคิดเลข เพราะ คนบางคนเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ และคนไทยที่ไปขายพลอยบางคนเขาพูดภาษา อังกฤษไม่ได้หรือภาษาต่างชาติที่เขาจะสื่อสารกันได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเครื่องคิดเลข แล้วเวลาเราขายพลอยก็จะกดกันเป็นบาท นะฮะที่ผมบอกการซื้อขายพลอยเครื่องคิดเลขเนี่ยขาดไม่ได้อย่างหนึ่งแล้วนะ แต่ตลาดตอนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคือบรรยากาศเมื่อ เมื่อตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นานๆมาแล้วฮะ เพราะตอนเนี้ย ตลาดพลอยเมือง Chanthaburi ยังปิดอยู่ ตลาดไม่ได้เปิดมาตั้งแต่ น่าจะก่อนสงกรานต์ จนถึงตอนนี้ที่แรกจะเปิดเมื่อราวสิ้นเดือน แต่มีการประกาศใหม่ออกมาคือจะไปเปิดอีกทีวันที่สิบสี่ ก็ ผมบอกขอภาวนาให้ได้เปิดนะฮะเพราะตอนนี้โควิดในเมืองจันทร์เราเริ่มเบาบางลงเยอะ เพราะทำให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ลำบากมากครับตอนนี้คนที่ค้าขายพลอยลำบากมากๆเราคนที่เขาไม่ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยทำแต่พลอยนี่ ตอนนี้คือถ้ากับว่าไม่มีการซื้อขายไม่มีการค้าขายหยุดนิ่งมาเดือนกว่านี่ ผมบอกเห็นใจพวกเขานะครับ และทีนี้เพื่อนๆดูฮะในตลาด เขาก็จะมีการวางขายพลอยหลากหลายรูปแบบอันนี้เป็นร้านที่อยู่ในตลาดพลอย เขาก็จะมีทั้งสำเร็จทั้งก้อนทั้งอะไร คือถ้ามาตลาดพลอยจันทร์อ่ะเราจะได้เห็นพลอยหลากหลาย มากมายหลายอย่าง เนี่ยอย่างอันนี้ Ruby พลอยแดง อย่างอันนี้เป็นพลอยหมู่เขาจะวัดไซส์ แล้วก็ <coughs> ตัว อย่าง อ่าอันนี้คือเครื่องมือ ที่สำคัญในการดูพลอยนะฮะ แต่ที่ผมบอกการซื้อขายพลอยเนี่ยเครื่องมือสำคัญ ถ้าเป็นกับพลอยทุกชนิด ตัวนี้สำคัญมากขาดไม่ได้ ต้องมีติดไม้ติดมืออยู่ตลอด สำหรับในการซื้อขายพลอยตั้งแต่ก้อน สมัยก่อนสำเร็จก็ยังไม่เน้นมากเหมือนปัจจุบันนี้ สำสำหรับปัจจุบันนี้ผมบอกเลยสำเร็จ เขาก็ตีกล้องกันทุกเม็ดเลยขนาดเม็ดจะเล็กแค่ไหนเขาก็ตีกล้อง และทีนี้ อุปกรณ์สำคัญอีกอย่าง ในการซื้อขายพลอยก็คือต้องมีปักคีบ คำว่าปักคีบเนี่ยนะ ที่เขามีหลายๆแบบหลายๆขนาด เพราะว่าปักคีบบางชนิดเหมาะสำหรับการคีบพลอยเล็ก บางชนิดมีร่องฟันเพื่อจะคีบพลอยใหญ่ได้ เพราะพลอยเรามีหลายไซส์หลายขนาด ปักคีบเขาก็จะปรับ ให้ กับ การใช้กับพลอยในขนาดไหน เราควรใช้ปักคีบเบอร์ไหน แต่เพื่อต้องมาศึกษากันนะ ต้องลองจับลองใช้ของจริง แต่ผมจะลองแสดงให้ดูนะครับ การดูพลอย เนี่ยปักคีบ อ่า อ่า อันนี้เป็นพลอยบางกระจะนะครับ พลอยบุษราคัมบางกระจะ แต่เม็ดนี้ผมเผามามันเป็นอ่า ประมาณว่ามรกตคือยังไม่เขียวยังไม่ขาด เขาจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ พลอยบางกระจะ เม็ดนี้ก็เป็นพลอยบางกระจะแต่เม็ดเล็ก จริงๆแล้วเขาถือว่าพลอยเม็ดเนี้ยยังเผาไม่ขาด แต่ว่า เป็นพลอยที่ประหลาดคือสีเป็นสองสีนะฮะ อ่า อย่างเงี้ยฮะคือพลอยบางกระจะ ที่ อ่าสมบูรณ์ ทีนี้อยู่ที่สีว่าจะเข้มหรือจะอ่อน อ่า แล้วทีนี้เรามาดูพลอยแดง อ่า ปะคีบผมคีบพลอยใหญ่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน อ่า อย่างพลอยแดง อันนี้เป็นพลอยแดง อ่า มาดากัสการ์นะครับ เป็นเผาใหม่ เผาใหม่ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าเผาเก่านะครับ อ่า แล้วทีนี้เราดูอุปกรณ์ ไฟฉาย อย่าง สำเร็จ จริงๆก็ยังต้องใช้ไฟฉายนะครับ เพราะการที่เราใช้สำเร็จ ส่องดูกับพลอย เพราะว่า บางครั้งเราต้องการดูแตก ลูปอย่างเดียวไม่สามารถเห็นได้ชัดเจน แต่ไฟฉายณปัจจุบันนี้จะมีสองสีนะ มีสีขาว แล้วก็สีแดง อ่า อย่างคราวที่แล้วที่ผมเอามาใช้ให้เพื่อนดูเป็นสองสี เป็นสีขาวกับสีแดงในด้ามเดียว อ่า และอันนี้คือตาชั่งที่ละเอียด สำหรับการใช้กับพลอยสำเร็จเป็นหลักเลยนะ ตาชั่งช่างพลอยสำเร็จต้องใช้ตาชั่งอย่างนี้ เพราะว่าตาชั่งอย่างนี้จะ ให้ความละเอียด คือสามารถชั่งเพชรได้ครับ การซื้อขายเพชร ซื้อขายพลอยสวยๆ ราคานี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็ต้องคิดราคานะครับ เพราะอย่างพลอยกะรัตละ สมมุติว่า หนึ่งแสน บาท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ หนึ่งแสน ตัดศูนย์ลงไปสองตัวครับ ก็ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ แต่ชั่งเราต้องการความละเอียด เพราะการที่เราชั่งได้ละเอียดก็คือ เป็นการเพิ่มมูลค่าพลอยเราขึ้นมาด้วย อ่า ส่วนกล้องตัวนี้ก็จะเป็นอย่าง ที่แรกที่ผมเคยบอกเป็นการดู อ่า หักเหคู่ หัก หักเหเดี่ยว เป็นการแยกพลอยเนื้ออ่อน เนื้อแข็ง แยกเพชร แยกอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นที่ผมเคยบอกเขาเรียกว่าในที่พวกผมเรียกกันจะเรียก Chelsea filter เป็น อ่า จริงๆถ้า สมัยเก่าอ่ะ ผมเอามาแยกกับพลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อน เพราะสมัยก่อนเลยที่ โบราณมาเลยเมื่อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีที่แล้ว เขายังไม่มีการซื้อขายพลอยเนื้ออ่อนในบ้านเรา กล้องตัวเนี้ย ถ้าเรามาดู เราหยิบพลอยขึ้นมาแล้วเราใช้ไฟฉาย ฉายเข้าไปที่พลอย แล้วมองผ่านกล้องตัวนี้ ถ้าเม็ดนั้นมีประกายเปล่งแสง เราตีว่าเม็ดนั้นคือพลอย พลอยปลอม เราตีว่าเม็ดนั้นเป็นพลอยปลอม แต่ในปัจจุบันนี้ พอมีการซื้อขายเนื้ออ่อนขึ้นมา พลอยเนื้ออ่อน ที่มีค่าโครเมียม พอเราดูผ่านจากกล้องตัวนี้ ก็สว่าง เหมือนกับพลอยเนื้อแข็งเหมือนกัน ก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ ก็คืออยู่ที่ความชำนาญและเราใช้แค่คร่าวๆ เป็นการประมาณ แต่ผมบอกว่าสูตรที่ชัวร์ที่สุดก็คือ Lab Cer นะครับ ยังไงก็ต้องไป Lab Cer ชัวร์ที่สุดครับ แต่ว่ากล้อง Chelsea Filter ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งในการดูสำเร็จนะครับ และอันนี้ก็คือมิลวัดไซส์พลอย เพราะการซื้อขายสำเร็จเนี่ย จะละเอียดมากกว่าซื้อขายก้อน อย่างก้อนการล่อนไซส์การอะไรจะหยาบๆ เราระหว่างเบอร์สิบสองขึ้น เบอร์สิบสองขึ้นเนี่ยอาจจะทำได้ถึงไซส์สามมิลสี่มิล แต่ก็มีสองมิล อ่าแต่อย่างมิลวัดพลอยที่สำเร็จสำคัญเนี่ย บางครั้ง ลูกค้าซื้อในปัจจุบันนี้นะ ต้องการไซส์สองมิลตรงเป๊ะไซส์เดียวเลย คำว่าไซส์สองมิลอาจจะขึ้นลงให้เราได้หนึ่งจุด คือ สองจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดเก้า ก็คือมิลวัดพลอยเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการซื้อขายพลอยสำเร็จในปัจจุบันนี้นะครับ อ่า และที่ผมบอกของที่ขาดไม่ได้คือที่ตักพลอย ที่ตักพลอยที่เขามีหลายขนาด ปริมาณมากปริมาณน้อย ผมบอกเลยการใช้ที่ตักพลอยเนี่ยสำคัญมากนะครับ ยังไงก็เป็นของที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง อ่า อันนี้คือที่ร่อนพลอย ที่ร่อนพลอยเนี่ยที่ผมบอกอันนี้คือที่ร่อนสำเร็จ ที่ร่อนก้อน เห็นไหมฮะ มันจะเป็นขันใบใหญ่ๆ แต่อย่างที่ร่อนสำเร็จเราจะมาเป็นใบเล็กๆที่ผมบอกประมาณ สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว ไม่เกินนี้ และพลอยที่ผมบอกปัจจุบันนี้ ลูกค้าซื้อพลอยเจาะไซส์ค่อนข้างจะมาก เพราะมีเหตุการณ์โควิดเข้ามา การซื้อขายพลอยก็เลยน้อยลงเงียบลงกว่าเมื่อก่อน ลูกค้าก็เลยสามารถที่ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะของเขาที่เขาสามารถที่จะเจาะไซส์หรือเลือกไซส์จากพ่อค้าได้ สมัยก่อนนี่เรายังบังคับให้ลูกค้าสามารถซื้อไซส์ได้หมดหมด อย่างลูกค้าต้องการไซส์สองมิล สองมิลก็คือ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า แต่เราบังคับให้เอาถึง สองจุดห้า ได้ แต่ปัจจุบันนี้บางครั้งถ้าเราต้องการจากค้าขายก็ต้องยอมให้ลูกค้านะ เพราะเหตุการณ์โควิดที่ผมบอกทำให้ทุกธุรกิจทุกภาคย่ำแย่ไปตามๆกันนะฮะ ตอนนี้คนทำพลอยนี่แย่มาก ผมบอกเลยว่าเหนื่อยมาก คนที่ไม่เคยสัมผัสกับแบบนี้ผมบอกว่าจะหนึ่ง พวกผมจะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนะฮะ ที่ทำพลอยเนี่ย ผมบอกพลอยเนี่ยไม่ร้องหิวข้าวฮะ แต่เจ้าของพลอยมันร้องหิวข้าว แล้วผมก็แซวกันเล่นๆว่าพลอยเนี่ย เราเอามากินแทนข้าวไม่ได้ แต่เราสามารถนำไปแลกเงินได้ แต่จะขายได้เมื่อไหร่ ในเมื่อตลาดพลอยยังปิดอยู่ และคือที่ราชการของจังหวัดจันทร์เขาประกาศมาคือจะให้เปิดวันที่ สิบสี่ นี้ที่จะถึงนี้นะ ขอให้เปิด ผมเอาใจช่วยให้ตลาดเปิดได้นะครับ คนจันทร์แย่มากๆแล้วครับ ตอนนี้ เศรษฐกิจทุกอย่าง เพราะเมืองจันทร์จะดี อ่า คนเมืองจันทร์มีทำธุรกิจอยู่สองอย่างเป็นหลัก คือทำสวนกับทำพลอย แล้วคนที่ไม่ได้ทำสวนล่ะครับ ก็ทำพลอยอย่างเดียวก็ตายนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ผมก็เอาใจช่วยให้เพื่อนๆ ให้ตลาดกลับมาเปิดได้เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เช็คเนื้ออ่อนเนื้อแข็ง แต่อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแหละครับ ว่า การใช้พวกนี้ต้องมีความชำนาญหนึ่ง เพราะอุปกรณ์เนี่ยจะต้องสะอาดในไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ฮะพลอย เม็ดที่เราจะดูต้องสะอาดเนี่ยผมลืม โชว์ไปอย่างนึงฮะการที่เราจะทำอะไรเราต้องมีผ้าเช็ดพลอย ผ้าเช็ดพลอยเนี่ยในเวลาเราดูพลอยสำเร็จ บางครั้งเราดูได้ไม่เกลี้ยง ก็เพราะว่าพลอยอาจจะเลอะหรือ ส่วนที่เราต้องการจะดูเนี่ยมี ฝุ่นมีผงมีอะไรติดทำให้เราดูพลอยได้ไม่ชัด และพลอยที่เราจะเช็คกับเครื่องตัวเนี้ย เราก็ต้องเช็ดให้เกลี้ยงเหมือนกันครับเพราะถ้าพลอยไม่นั้นมีฝุ่น มีเศษอะไรติดเครื่องตัวนี้ก็จะเช็คมาไม่เที่ยงตรงละ แต่ผมบอกเลยฮะ ตอนนี้ การนำพลอย ทุกอย่าง เพื่อนต้องมาเรียนรู้ ผมบอกการเรียนรู้เรื่องการนำพลอยเนี่ย ไม่ง่าย อย่างทุกคนต้องมีประสบการณ์กัน หลายๆปี บางคนเป็นสิบปีหลายๆสิบปี ที่จะดูพลอยรู้เรื่องพลอย อย่างผมเนี่ย เกิดมากับพลอยตั้งแต่เด็ก อยู่กับพลอยมาตั้งแต่เกิดแต่ ได้มาเรียนรู้วิธีการนำพลอยศึกษาจริงๆจังๆเลย คือตอนอายุประมาณสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ ผมปัจจุบันนี้ผมอายุสี่สิบห้า ถ้าผมอยู่ในวงการพลอยมาสามสิบปี ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปทำอาชีพอย่างอื่นอะไรแล้ว แต่ตอนนี้ ขอให้โควิดผ่านพ้นไปด้วยดี ถ้าโควิดสามารถผ่านพ้นไปได้ก็จะทำให้ คนที่ค้าขายกับพลอยอย่างเดียวเหมือนผม กลับมา ดำเนินชีวิตทำธุรกิจได้ผมบอกตอนนี้แย่มากๆนะครับสำหรับคนทำพลอย เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเลยครับที่ทำพลอย ทุกคนนี่ตอนนี้เหนื่อยแย่ ทุกคนเลยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจช่องเราโปรดช่วย เข้ามากดติดตามใน YouTube และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆของเรานะครับ และก็เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใน Facebook ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้น Zoultier ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
กลับมาสวยเฮีย
<laughs> อ่าก็ยังได้สิบ
เดี๋ยวดูก่อนว่าแบ็กตอบแล้วมุกมันโอเคเอาไว้
ก็ได้ไปสิบกว่านาทีก็ยังโอเคนะ
เออประมาณยี่สิบนาทีฮะ เออสิบกว่าไปปลายเกือบเกือบยี่สิบ